โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วย สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันใน Minecraft one chunk part ที่สาม ซึ่ง ใช่ เราแอบเล่นไปค่อนข้างเยอะ ถามว่าเราทำอะไรไปบ้าง เราขุดไอ้ตรงที่มันเป็นบ่อน้ำข้างบนน่ะ ขุดออก แล้วเราก็เก็บน้ำ infinity ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้มาทำชั้นที่แบบว่าปลูกพืชเนาะ แล้วชั้นข้างบนตรงนี้เราทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ เราจับสัตว์ข้างล่างที่เราจับ part ที่แล้วเนี่ย เราจับเลี้ยงขึ้นมาไว้ข้างบน เพราะว่ามันค่อนข้างวุ่นวาย เราลากมันขึ้นมาเพื่อที่ตรงเนี้ยเราจะได้เป็นที่ทำมาหากินของเรา ซึ่งตรงข้างล่างพวกเนี้ยเรายังไม่ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลย ส่วนมากที่เราทำนะ เราจะเคลียร์แบบพื้นที่ข้างบนเนี้ยให้เรียบร้อยแล้วเราก็ปลูกพืชข้างบน เออ เอาชั้นที่มันแบบเป็นชั้นเกิดเราอะเปลี่ยนเป็นชั้นปลูกพืช แล้วก็ถามว่าวางน้ำได้ยังไงไม่ทะลุไปข้างล่างหรอ ใช้ เอออะไรวะ ใช้ water lock ใช้ water lock ก็คือวาง slab แล้วก็วางน้ำบน slab นั่นแหละ เราก็ได้ ไร่ของเราเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ต้องปลูกสลับกัน ถามว่าปลูกสลับกันเพื่ออะไร เพื่อให้มันโตไว ทั้งๆที่มันโตไวอยู่แล้ว อืม แล้วเราก็ทำไอ้นี่ไว้ด้วย ใช่ ต่อมาก็เป็นชั้นพวก เราลากหมูลากวัวอะไรพวกนี้มาไว้ข้างบน แล้วก็ไก่ ได้ไข่มาปาแล้วมันก็ขึ้น ไอ้สัตว์เอ้ย เสียงซอรี่โคตรดังเลย ปิดนี่ก่อน โอเค อือฮึเราเหลือแค่แกะ ไก่เราเอาไข่มาปาแล้วแล้วมันก็เกิด โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราทำเลยก็คือตรงนี้เป็นฟาร์มต้นไม้ของเราทุกคน ถูกต้องฟาร์มต้นไม้ เพราะว่า เราจะดูว่าต้นไม้มันโตตรงไหนได้ เอ้ย เพิ่งโตเมื่อกี้เหรอ โอเค นี่เป็นฟาร์มต้นไม้ของเรา สังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ย เราต่ออะไรขึ้นไปด้วยใช่ไหม ตรงนั้นเป็นฟาร์ม monster ซึ่งเป็นฟาร์มชั่วคราว ซึ่งมันไม่ใช่ฟาร์ม auto เว้ย ต้องขึ้นไปตีกับ monster เอง ซึ่งเรานับชั้นแล้ว ซึ่งสรุปว่าที่นี่เนี่ยไม่เหมือนสอง map ก่อนหน้าที่เราเล่นแล้วเราไม่ได้ถ่ายลง ก็คือที่เนี่ย monster เกิด อ่ะ ตรงนี้เป็น เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้เกือบลงข้างล่างแล้ว ตรงนี้ก็นับขึ้นไปข้างบนอ่ะ ถึงบล็อกข้างบนก็ประมาณ ยี่สิบสี่ บล็อกพอดี ก็เป็นข้างบนอ่ะ ถ้ามืดตื้อๆอ่ะ monster เกิดได้ ใช่ monster เกิดได้ แต่เราคิดว่าเราอยากทำเป็นฟาร์ม auto เพราะเราต้องการขนแกะเป็นจำนวนมาก เราเลยจำเป็นต้องทำฟาร์มเพื่อที่จะให้แมงมุมมันเกิด ซึ่งบนนี้ก็ ทำได้แล้วนะ แต่คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี ก็ตีกรอบให้มันมืด เราต้องนับ เราต้องให้ monster มันเดินลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่บล็อก สิบสี่ สิบห้า สิบหก เราต้องหาจุดกึ่งกลางของมันให้ได้ทุกคน เฮ้ยมันดูทรงน่าจะหายากแน่เลย อ่าฮะ ยังไงดีวะ ตรงนี้มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ต้องเอาท็อตนับไว้สัตว์ เออ มันงง ถ้าไม่เอาท็อตนับกูงงแน่ ฮึบ ฮึบ อืมฮึ กว้างสี่เหรอ จะได้พื้นที่สองพอดี ถ้านับดีๆนะ ฐานก็มีมาไม่พออีก ได้อีกสี่ อือฮึอยากได้ตรงกลางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าตรงกลางของทั้งหมดนี่มันคือตรงนี้ ใช่ ตรงนี้ ตรงกลาง ได้ตรงกลางแล้ว เราต้องล่อ monster ให้ร่วงลงมาตรงนี้ให้ได้ คิดว่ายากแน่ๆ แล้วกูร่วงลงไปกูก็ตายนะ ต้องให้ monster มันร่วงลงไป เราจะล่อมันยังไงดี trapdoor เหรอ แปลกๆไง คือจะทำให้มันเดินลงมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วปะวะ ถ้ามีน้ำไหล น้ำเหรอ เอ๊ะ น่าสนใจเหมือนกันแฮะ แมงมุมมันก็ร่วงลงมาได้นะ แต่ว่าเราต้องการ ถ้าอยากได้จริงๆ อยากได้สามคูณสามทุกคน อันนี้ลองขอลองดูดิ เป็นฟาร์มแบบ ฟาร์มซื่อบื้ออะ เออสัตว์ ไม่ได้กะใช้จริงจังขนาดนั้นด้วย สองคูณสองนี่ พื้นที่ให้ monster เกิดอย่างน้อยอะ ทุกครั้งที่เราขึ้นมา monster แม่งเกิดแค่แบบหนึ่งตัวสองตัว แต่เรายังไม่ได้แมงมุมสักตัว ซอมบี้กับ skeleton เนี่ยเจอบ่อย ซึ่ง skeleton ก็ดี ดีกว่าเจอซอมบี้ เพราะมันให้ bone meal กู ไม้ไม่ต้องกลัวหรอก ฟาร์มใหม่ได้เรื่อยๆ แต่บางที บางทีก็ขาดแคลนไม้ มันตกไปข้างล่างเดี๋ยวเราก็หยิบ หยิบคืนได้อยู่ดี แมงมุมเนี่ยบางทีมันชอบติดอยู่ข้างบนเว้ย มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก ต้องมาคอยเคลียร์พวกแมงมุมแมงมุม แล้วเรามาเคลียร์สองรูตรงนี้กันดีกว่า โอเค ต่อไปเราก็ต้องวางน้ำตรงข้างล่าง แล้วก็ทำให้ที่นี่มืด แต่ว่าตรงขอบนี่ ทำยังไงดีวะ อึ๊บ อย่างนี้ได้ไหม ขอแป๊บหนึ่ง ทำอย่างนี้ได้ปะวะ ได้ แต่ว่าอีกชั้นหนึ่งได้ไหม คุณพี่ อีกชั้นหนึ่งข้างล่าง เล็ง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 ถึงไหม เหี้ยเกือบถึงละ อีกนิดนึง ไอสัตว์ ถูกปะวะ ถูก เออ นั่นแหละที่ต้องการ แบบนี้เลย อืม จะเอากี่ชั้นดีวะ อยากได้สัก จริงๆอะอยากให้มันเป็นพื้นที่สามคูณสามเว้ย แต่ว่าสองคูณสองก็ เน้นเอาใช้งานแมงมุมไว้ก่อนแล้วกันเนาะ What the fuck โอเค แล้วก็อุดซะ ไม่เคยคิดว่าจะทำฟาร์ม monster ที่มันเล็กขนาดนี้มาก่อน แต่ก็ดีแล้ว ถ้ามันใหญ่กว่านี้จะวุ่นวาย เราไม่ได้ทำอะไรเยอะด้วย ตอนที่ไม่ได้อัด ชึบ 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 โอเค เราก็ต้องทำแบบนี้ทุกด้าน เราก็ต่อตรงนี้ไปก่อน แล้วค่อยเอาน้ำขึ้นมาวาง แล้วกลับมาเจอกันตอนที่เราอุดมันเต็มทุกคน อุดแบบนี้ให้หมดทุกด้าน โอเคได้แล้วทุกคน ซึ่งแต่ว่ามันยังไม่พอใจเรา เราว่าเราจะเอาสองชั้น เพราะพื้นที่แค่นี้ monster เกิดไม่พอ ตรงนี้เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น้ำแม่งจะไหล จริงๆ ถ้าเอาตรงนี้แล้วให้น้ำไหลก็ดี แต่แสงจะเข้าไง ไม่อยากให้แสงเข้าอ่ะ โอ้ shit ต้องหาอะไรมาปิด ไม่ให้น้ำมันไอเนี่ย ให้ไม่ให้น้ำมันเกินลงไป อือฮึหรือเราจะลอง test ก่อนดีวะ test ก่อนว่า monster เกิดไหม ชั้นเดียวก่อน แล้วก็ test ดูว่าเกิดเยอะไม่เยอะ เอาชั้นนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ปิดด้วย โอเค ไอ้กล่อง craft เนี่ยเอาออก เห็นแล้วงุนงิดชะมัด ฮึบ เราว่าเราจะทำสองชั้นว่ะ สองชั้น ขอวางอีกชั้นหนึ่งก่อน อีกชั้นหนึ่งโอ้โห ข้างล่างกูทำเละเหมือนกันนะ เอ่อ ฮะ นี่ใช่สองชั้นหรือเปล่า นี่มันสามนี่พี่ เอาสองพอ ไม่อยากให้ Enderman เกิด Enderman เกิดอะวุ่นวาย วุ่นวาย ไม่ใช่ ต้องทำชั้นนี้ให้เรียบร้อย แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จละ เพราะว่ามัน มันง่ายกว่า Holy fuck โอเค อืม ไม่ได้ดิ เราต้องลงมาชั้นหนึ่ง ถูกไหมวะ ถูกแล้ว มึงต้องลงไปชั้นหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้มัน มันติดอะ ใช่ ต้องลงมาอีกนับลงมาอีกสอง โอ้โห วุ่นวายชะมัด แล้ว monster จะเกิดให้กูไหมเนี่ย อีกหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็ต้องตรงนี้ สาม ฮึบฮึบ ใช่ปะ คิดว่าใช่ กูต้องต่อชั้นนี้ให้เต็มก่อน อือฮึ ไม่ใช่ ตรงนี้แหละ นี่แหละ ตรงนี้แหละใช่ โอเค แล้วกลับมาเจอกันตอนเราปูเสร็จอะ ทุกคนคงเข้าใจว่าเราจะทำอะไร แล้วกลับมาเจอกัน โอเค ทุกคน พอเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้ แต่ตรงนี้ต้องแงะออกนิดนึง ระวังเกิน อึ๊บ อึ๊บ จริงๆไม่ ไม่จำเป็นต้อง pattern อีกก็ได้นะ จริงๆแม่งปิดไว้ก็ได้ แต่กูเสียดายไม้ไง แล้วข้างบนนี้เป็นฟาร์มอีกแหล่งหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยลืม กูต้องเจาะรูลงไปเหมือนข้างบนนี่หว่า ให้มันลึกลงไปให้ monster มันร่วงลงมา What the fuck เท่าตรงนี้เลย ต้องเจาะลงไปตรงเนี้ย ไว้ตรงนี้ไม่ต้องเจาะดิ โอ้ holy shit ต้องเจาะตรงนี้นี่หว่า เกือบลืม ใช่ ต้องทำเหมือนข้างบนเด๊ะๆแต่ประเด็นคือจะทำให้ monster มันร่วงลงมายังไงดีวะ ตรงนี้กว้างกว้างน่าทำอีกชั้นจัง ได้ปะ ไม่ได้ คงถ้าทำได้มันก็คงเกิดแค่แมงมุมอะเอาจริง แล้วแมงมุมมันต้องขึ้นไปเกาะบนนี้แน่ๆ ก็ต้องหาเวลาขึ้นมาเคลียร์มันด้วยวะ ไม่หาเวลาขึ้นมาเคลียร์ก็ยังไงอยู่ อืม บันไดนี่จะไว้อย่างนี้แหละ เพราะเราไม่มีทางขึ้น เราจะทำตรงนี้เป็นห้องปิด ปิดตายไว้ ปิดยังไงดีวะ ฮึบ ฮึบ เรามีทรายปะวะ อยากให้ตรงนี้เป็นกระจกจัง ฮึบ อือฮึ มันก็มืดไม่สุดดิ เอ่อ ฮะ งงว่ะ ทำยังไงดี ตรงนี้ อยากให้ตรงนี้มันมืดจัง ไว้งี้แหละ คิดก่อน ง่ายๆคืออุดอุดข้างบนให้เรียบร้อยก่อน ตอนนี้งงกับสภาพข้างบนมั่ง เราต้องทำให้ข้างบนมืดตื้อๆทุกคน ชึบชึบ แม้แต่กลางวันมันก็ต้องมืดอะเพราะตอนนี้กลางคืน ไม่งั้นฟาร์มเราจะใช้ได้แค่ตอนกลางคืน เราอยากให้ฟาร์มเรามันใช้ได้เรื่อยๆ เราต้องไล่อุดข้างๆ เอาชั้นหนึ่งให้เสร็จก่อน ทำทีละชั้นดีกว่า เดี๋ยวเรางง ชึบชึบ ไอเวนไม้หมด สงสัยต้องลงไปเติมของ ปักท็อตไว้ด้วยเดี๋ยวแม่งเกิด ไอ้บนนี้ก็ใช้ได้แหละมั้ง มั้งนะ ชั้นนี้ก็ต้องขุดเหมือนเดิม ขุดชั้นนี้ก่อนลงแล้วกัน ง่ายดี เฮ้ยรีบลงไปไหม เดี๋ยวเศษไม้มัน respawn ไม่ละกัน แต่คิด คิดกันตอนนี้กำลังคิดอยู่ กูจะทำไงให้แมงมุมมันไม่ปีน ไม่ปีนขึ้น มันมีผนังข้างๆ ต้องแก้วิธีแมงมุมแบบ แมงมุมมันชอบเต็มเว้ย ซึ่งมันมีวิธีแก้อยู่นะ แต่ก็ต้องใช้ขนแกะอยู่ดิ โอ้ชิต อะไรก็ต้องใช้ขนแกะ ไอ้บ้าเอ้ย แล้วกลับมาเจอกัน เราจะเคลียร์พื้นตรงนี้แล้วเราก็จะลงไปเอาไม้เพิ่มมันทุกคน แม่งมือไม่ว่างให้กดปุ่มพอสเลย โอ้โห เศษไม้ที่กูตัดลงมาร่วงเต็มเลย ฮึบ อย่าลืมปักต้นไม้ด้วยนะ เอ้ย อย่าลืมปักไฟนะคน ไม้ไม่โต ปึ๊บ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  เหมือนตรงขอบจะโตไม่ได้วะ พวกต้นไม้ birch เนี่ย โอเค แสดงว่าไม้ birch โตได้ทุกที่ยกเว้นขอบเนาะ อือฮึ ไม้ birch โตได้ทุกที่ยกเว้นขอบ กูว่าไม้ธรรมดากูหมดด้วยแหละ สงสัยต้องปลูก คือ อุ๊ย เจ็บชะมัด แล้วทำไมมันมีเศษร่วงมาตรงนี้ด้วยวะ ไอ้ไข่นี่ก็ไข่ดีเหลือเกิน อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้อุดดิน ดินเราหมด เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มข้างล่าง หาใหม่ได้ดิน มีค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ตอนนี้ใช้หมดแล้วมั้ง หมดหรือยัง หมดแล้ว ดินหมดคลังแล้วทุกคน ไม้ธรรมดาเราหมดด้วยปะเนี่ย นั่นแน่ ต้องฟาร์มไม้เพิ่ม เจริญพรจริงๆไม้หมด สงสัยก่อนที่จะทำอะไรอย่างอื่นนะ มึงควรฟาร์ม ฟาร์มไม้ให้เรียบร้อยก่อน เราปลูกไว้ตรงนี้ อุ้ย เกือบขุดดินออกมาแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวทำฟาร์มไม้ก่อนแล้วกัน ดินทำดีๆดีกว่า แบบว่าตีกรอบฟาร์มต้นไม้ของเราดีๆ แบบเป็นฟาร์มต้นไม้จ๋าๆเลยดีกว่าตรงนั้นอะ คือเล่น Minecraft ไอ้แบบนี้ก็ต้องใช้ฟาร์มต้นไม้ด้วย ไม่ ไม่ใช้ก็แปลกๆ ทำฟาร์มต้นไม้กันดีกว่า เราได้บล็อกแบบที่เราอยากได้หรือยัง โอเค เราเอาบล็อกนี้ไปเผา เดี๋ยวเรามี cobblestone ป่ะ เราอยากได้ cobblestone เผาเพิ่ม อือฮึ ถ่านยังไม่ค่อยมีใช้ charcoal แทนไปก่อนนะ อึ๊บ โอเค เนี่ยชอบบล็อกนี่ ไอ้บล็อกนี้เราชอบ อืม แต่ต้องเคลียร์ขอบรอบๆ ไม่ต้องเคลียร์หรอกมั้ง ไอ้พวกเนี้ย ชั้นนี้เป็นดินจริงๆไม่ต้องเป็นดินก็เลยนะ แต่เลี้ยงสัตว์มันเป็นดินนะดีแหละ ถ้าวางอย่างอื่นกันรู้สึกแปลกๆไหมวะ ไอ้พวกนี้ต้นไม้โตได้ เราว่าเราจะเคลียร์ชั้นนี้โดยการ นั่นแหละอุดให้เรียบร้อยแล้วก็จะเหลือดินไว้แค่ไม่กี่จุด จุดเฉพาะที่ปลูกต้นไม้เราจะเอาดินไปทำอย่างอื่น จุดไม่สำคัญพวกเนี้ยเราจะเอาพวกดินออก เดี๋ยวข้างนอกพวกนี้ก็น่าจะเอาดินออกด้วย เอาไว้เฉพาะจุดที่สัตว์อยู่ โอเค เดี๋ยวกลับมาเจอกัน ขอตีกรอบชั้นนี้ให้เสร็จก่อน เอ๊ะ เมื่อกี้กูกด pause มาเหรอ เอาใหม่ดิ ไอ้เหี้ย ต้องออกไปเช็คคลิปแล้ว โอเค ทุกคน เราต่อไอ้ทางข้างบนเสร็จแล้ว ซึ่งเปลือง smooth stone slab ค่อนข้างเยอะ เราเตรียม เอ้ย เราเคลียร์ตรงนี้ด้วย เพราะเราอยากได้ดินเพิ่ม ซึ่งได้มาเยอะพอสมควรนะนะ ได้ สามสี่ กอง แล้วก็ข้างบนนี้เหลือนิดนึง ชึบ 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 โอเค เรียบร้อย เท่ากับตรงนี้จะกลายเป็นฟาร์มต้นไม้แบบถาวร ซึ่งเราต้องวางดินแบบว่า น้อยๆนิดนึง ก็ไม่น้อยละ แต่ต้องคิดอยู่ว่าจะเอาตรงไหนบ้าง เอ่อฮะ เอาตรง นี้ละกัน ฮึบ smooth stone slab เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บ ดินเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นดิน ฮึบ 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 ตรงนี้ได้เท่าไหร่ อยากได้ตรงนี้เป็นทางเดินอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง เอ้ย พอดีเลย พอดี พอดี เรานับมาพอดี แจ๋วอยู่ ปลูกต้นไม้เรียงชนิดไปเลย จริงๆ จะปลูกแบบตามปกติก็ได้นะ แต่ว่าขอปลูกแบบกินเกียนนิดนึง ถามว่ากินเกียนทำยังไง มันได้ผลผลิตที่เยอะกว่า แต่มันจะตัดยากนิดนึง ทุกคนถ้าสังเกตดีๆ จะจะสังเกตว่าเราไม่ได้ใช้ shader แบบเดิม ฮึบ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 แบบนี้มันโตได้ ถามว่ามันโตได้เหรอ เออ มันโตได้จริงๆแบบเนี้ย ก็ตรงนี้เหมือนเดิม เสียดาย smooth stone slab เหมือนกันนะ ที่อุตส่าห์ทำมา ฮึบ ฮึบ เราเพิ่งมีไม้สองชนิดเองนี่หว่า ไอเวนเอ้ย เราจะทำแบบนี้สักเท่าไหร่ดีวะ ทำสามชั้นแล้วที่เหลือเป็นต้นไม้แบบปกติแล้วกัน แบบโตปกติ ฮึบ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  ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองโอเค อืมฮึ เป็นทางเดินไว้สักสอง สองบล็อก แต่ต้นไม้มันติดเกิน เดินลำบาก ว่ายพัง พังทำไง คราฟใหม่ดิ มีหินอยู่ในตัวไม่ใช่เหรอ เออวะ ไม่คราฟใหม่ตรงนี้วะ อือฮึ หิน ไม้จะหมดละ เลยต้องปลูกใหม่เนี่ย แทบไม่เหลือแล้วเนี่ย เรา อันนี้ใช่ไหมวะ เออ ใช่ pickaxe อือฮึ ไม่มีต้นอ่อนเหลือแล้ววะ รู้สึกเหมือนมีนะ ชึบ ชึบ โอเค อย่าลืมว่าต้องมีแสง ไม่มีแสงมันแม่งไม่โตนะ แสง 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 หมดอีกเหรอ ไม่หมด แปดโอเคเดี๋ยวหาอะไรที่เป็นเป็นไฟสว่างมาแปะๆที่พื้นนั่นแล้วกันน่าจะสวยกว่า จำเป็นต้องตกแต่งด้วยเหรอ จริงๆไม่จำเป็นต้องตกแต่งแต่ตกแต่งก็ดีถูกไหมล่ะ อืมชั้นนี้เราไม่ต้องเอาออกเพราะว่าเราจะใช้เป็นการเกษตรทั้งหมดในอนาคต ในอนาคตซึ่งไม่ใช่วันนี้ไงในอนาคตก็คือไม่ใช่วันนี้แหละ อันนี้โอเคโอ้ได้ถ่านมายี่สิบสอง ห้าอัน เผาอันนี้ต่อ อือฮึ smooth stone อันนี้ด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้า เผา cobblestone สิ เรามาเอาอะไรวะเราลืมมันอ่ะอ๋อมาหาต้นอ่อน แต่ต้นอ่อนหมดหมดแบบไม่เหลือเลยอ่ะ ไม่เหลือให้กูจริงๆแล้วนะ มีแต่ซากต้นไม้โอ้ holy shit หวังว่ามันจะโตแล้วนะมันคงไม่โตง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง เราไม่มีฟักทองเลยวะ ไอ้นี่ไงโตละ ได้อยู่แบบเนี้ยแบบนี้แหละที่ต้องการ แล้วก็อยากได้ที่อู้ ใช้ได้ แล้วก็เอาอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเราจะปลูกแบบ หนึ่ง อย่างนี้มันน่าเกลียดป่าวะ เออ เอาแบบนี้เป็นเรื่อยๆแล้วกัน เอาเป็นฟาร์มใหญ่ๆไปเลยเพราะเราอยู่แค่ชั้นเดียวเราจะมาปลูกต้นไม้สเปซสปะไม่ได้ มันไม่คุ้มเราต้องใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่าทุกนาที ชึบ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  อืมอืมอืมแล้วก็อันนี้ คิดว่ามันคงจะโตติดกันได้แหละ มั้งนะ เดาเอาล้วนๆ โตได้แต่คงใช้เวลานานหน่อยแต่ผลผลิตทีนึงก็คาดว่าน่าจะเยอะแต่ทางนี่กูจะเดินไม่ได้เหรอนั่นน่ะอีเวน มันก็ปกติแหละของ Minecraft ที่กูจะเดินไม่ได้ อือฮึ ต้นไม้มันโตแทรกกันอยู่แล้วเนี่ยกูจะเดินไม่ได้แล้วเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวรอโตหมดก่อนไหมแล้วเราทำอย่างอื่น โอ้ถ้ามี Data Pack ตัดต้นไม้นะมึงมันก็ตัดไม่ได้อยู่ดีวะเพราะเราปลูกต้นไม้ติดกันแบบนี้ Data Pack ไม่ทำงาน เราจะเอาแถวนี้เป็นเออรู้ละได้ไอเดียละ อือฮึ ที่เหลือเป็นต้นไม้สเปซสปะ ปลูกดีๆไม่กี่ที่ เอ๊ะ ต้นไม้สเปซสปะคือยังไงวะงง เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกัน ดินยังเหลืออยู่เปล่าโอเคเหลืออยู่ ชึบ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  ฮึบฮึบโอเคก็ โอเคประมาณนี้แล้วก็ที่เหลืออยากจะทำเหมือนกันนะแต่ว่าต้องใช้พื้นที่หน่อยวะ มันเป็นแบบนี้แล้วกัน เผื่อมีต้นไม้ต้นใหญ่อะไรสักต้นหนึ่ง dark oak เนี่ยเผื่อมีในอนาคต เออฮะ ฮึบ ฮึบ แล้วก็จะเอาต้นสเปซสปะไว้สัก ไม่ต้องต้นสเปซสปะเฮียปลูกแบบนี้แม่งให้หมดเลยกูว่านะ เพราะไม่งั้นพื้นที่มันไม่คุ้มเราจะมีไม้ไม่พอใช้ อือฮึ ชั้นนี้แม่งต้นไม้โคตรต้นไม้จ๋าๆเลยวะ เอาแบบนี้แหละ เอาแบบนี้ให้หมด ตอนแรกว่าจะเอาต้นไม้ปกตินะ คิดไปคิดมาแม่งปกติไม่ได้แล้ววะ พื้นที่แม่งไม่อำนวยให้ปกติ ต้องปลูกติดกัน เห็นแล้วรู้สึกรำคาญหูรำคาญตาเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำใจ เพราะพื้นที่มีจำกัด จำกัดแบบจำกัดชิบหาย เนี่ยรอมาโตครบแค่นั้นแหละ ที่อยากตกแต่งให้สวยวะ แม่งเดินยากเลยนะดูดิ แต่มันต้องทำใจวะ ที่มีจำกัดจำกัด แต่ก็แอบสวยในแบบของมัน เหรอวะ แบบนี้คือสวยเหรอ แถวบ้านกูเรียกอีเหละเกะขะด้วยซ้ำ ปักไฟหน่อยให้มันโต โอเค ต้นอ่อนอีกปะ มีอีก งั้นปลูกแม่งเลยแล้วกัน ไม่ต้องสนเราจะโตไม่โต เราขาดแคลนไม้เราต้องปลูกไว้ก่อน ก็มีโบนมิลนี่ ทำไมไม่ใช้วะ ไอ้เหี้ย ขุดทีขี้แตกเลยเนี่ย กูบอกให้ ขุดจนแบบ โอ้โห ขุดเหนื่อยอ่ะ บอกเลย เอากล่องไว้สักกล่องดิ กูว่าแม่งต้องมี กูต้องเตรียมขวานไว้แถวนี้แน่เนี่ย โอ้ชิต เตรียมขวานไว้ให้แถวนี้เลย ใช้เยอะแน่ๆ อืม ทำไมกูไม่ตัดเลยวะ อย่าเพิ่งรอมันโตเยอะก่อน ไม้พวกนี้ก็มีพอประมาณ ไอ้นี่ยังมีไม่พอ ว้าย แปลกๆ ข้างบน นับชั้นก่อน แปลกๆชะมัด โอ้ย วุ่นวายเว้ยเฮ้ย พอเริ่มทำฟาร์มนู่น จริงๆเราลงไปข้างล่าง ถ้าเราเจอ spawn monster นี่ก็แบบ ที่ข้างบนทำมาก็เหมือนจะแบบ เหมือนจะไร้ความหมายเลยสัตว์ แต่ไม่เป็นไรหรอก ทำไว้ก่อน อย่างน้อยกูก็ขอให้ได้ทำอะ กูอยากทำจริงๆนะ spawn monster เนี่ย เป็นหนึ่งในความฝันของกู ว่ามันต้องใช้งานได้ เดี๋ยวข้างบนทำไมมัน เออ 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 มีอยู่แค่นี้ก็ใช้ให้หมดไป มันคงน่าจะเติมได้ไม่เต็ม แต่ก็เกือบเต็มอะ ชึบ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  น่าจะได้กำลังดี แล้วเราต้องทำไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะ สแลบ เอาเสือกพอซะงั้น อยู่ๆก็พอให้กูเฉย โอเค ตรงนี้ต้องเอาออกด้วย แล้วต้องต่อทางข้างล่างอีก ตรงนี้ขุดปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวต้องหา สแลบมาวาง วางเลยได้ปะ คิดว่าได้นะ แต่คงต้องเป็นสแลบโง่ๆ ของไอ้ไม้ขาวนี่ จริงๆเราน่าจะได้ไม้ ไม้นั่นเยอะกว่าปะ ไม้ขาวสแลบหน้าตาเป็นยังไงวะ ขอดูหน่อย สวยปะ สแลบโง่จังไม่เอาดีกว่า เอาสแลบปกติที่กูอยากทำอะ ตรงนี้ต้องมีน้ำด้วยยังไม่ได้เอ้ยเอามานี่หว่า ไว้ก่อนไว้ก่อน not today not now ด้วย ไม่ใช่โอ้โหถามจริงต้องขุดแล้วล่ะ กูว่ากูขุดนี่แต่กูคงต้องกูมีไม้ไปทำไปทำนู่นทำนี่ต่อแน่นอน ยังไงก็มีอ่ะ แต่คือจะมีขวานอู้โอเคได้ไม้เพิ่มก็ทำขวานเพิ่มได้โอเคทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกัน กูต้องเคลียร์ทั้งหมดนี่จริงๆเหรอแค่เห็นกูก็เหนื่อยละ โอ้ยเพราะนี่คือ Minecraft ยังไงล่ะ ทุกคนสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าเราเปลี่ยน shader เป็นชิลดุใช่ shader มันชื่อชิลดุนั่นแหละ เพราะชิลดุมันดีกว่า มันดีกว่าตรงมันลื่นกว่านั่นแหละไม่ใช่อะไร กูต้องขุดไปถึงไหนครับเนี่ย เออโอเคเอาเป็นว่าเราเริ่มขุดจากข้างล่างดีกว่าเริ่มขุดจากข้างบนแล้วงงงโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันทุกคน เริ่มภารกิจเมื่อยมือ ทุกคนทุกคนรู้ไหมว่ามันทรมานมากเลย ไอ้เหี้ยต้นไม้มันอยู่ทุกซอกทุกมุมแล้วมันเยอะมากนี่เราเพิ่งตัดไปได้ต้นประมาณแถวเดียวเอง เฮ้ยมันสเปซสปามากไอ้ต้นแบบเนี้ย โอ้ลิชิต กูเกลียดไม้ธรรมดานี่จัง ไม้คลาสสิกที่วิธีตัดมันไม่คลาสสิกเลย ทำไมมันต้องโตสเปซสปะแยกซ้ายแยกขวาด้วยวะ แบบโตเป็นต้น big oak อะโอ้โหจะกรี๊ด คือข้อดีคือได้ไม้เยอะมากแต่ว่า เนี่ยจะสามกองแล้วเนี่ยจะเยอะไปไหนเนี่ยตัดรวมๆตัดทั้งหมดเผลอๆกูได้เยอะกว่าสามกองอีก มีอีกสองดงใช่ไหมโอ้โหมีแบบนี้อีกสองดงกูจะบ้า เรื่องจริงใช่ไหมขอลงไปดูก่อนว่ากูไม่ได้ฝันไป โอ้ยสองดงจริงๆด้วยตรงนี้กับตรงนี้เฮ้ยกลับมาเจอกัน ทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหนในการตัดต้นไม้ทั้งขโยง มันเหนื่อยมากเลยนะ นอกจากเหนื่อยแล้วตอนนี้กูอยากได้ที่ขุดแบบอยากได้ที่ขุด diamond อะเพื่อมันจะไวกว่านี้นอกจากมันจะไวกว่านี้กูอยากตีบวกไอ้ fortune เข้าไปด้วยไม่ใช่ fortune ดิ efficiency ไอ้ที่มันขุดเร็วอะอยากได้ fortune แบบ fortune สิบอะ เออชีวิตที่ไม่มี data pack นี่มันก็ กูใช้ data pack จนเคยตัวพอมาต้องมาตัดอย่างเงี้ยโอ้โห ทรมานทรมาน what the fuck โอเคในที่สุดในที่สุดมันก็หมดไปดูไม้ที่กูได้ดิ เฮียโคตรเยอะโคตรเหนื่อยเผลอๆกูตัดได้ประมาณยี่สิบนาทีได้นับรวมๆเวลาตัดทั้งหมดอะไม่นับเดินไม่ขี้นะ ไม่นับเดินไม่ขี้ก็โอ้โห ปลูกอย่างนี้ดีกว่า ไม่ไหวแล้วแบบเดิมก็อยากปลูกแบบเดิมอยู่นะแต่ขอแบบนี้สักนิดนึง เอาไว้ใช้แบบน่ารักน่ารักถ้ามีภารกิจต้องใช้ไม้ค่อยมาทำแบบนี้อีกรอบกูทำแบบเดิมไม่ไหวแล้วแต่ถ้าเป็นไม้ birch ไม้ birch ทำแบบเดิมได้เพราะว่า ไม้ birch นี่มันมันไม่โตสเปซสปะ ไม้โอ๊กอะไม่ไหวจริงไม้ birch อะโอเค ไม้ birch ไล่ตัดแบบนั้นอะยังโอเคอยู่ไม้โอ๊กไม่ไหวว่ะไม้โอ๊กโตแบบหืม โตแบบโตแบบนั้นมันเกินไปอะไอ้เหี้ยกูตัดไม่ไหวมันเยอะเกิน แบบนี้ก่อนแล้วกันนะต้นอ่อนโอเคฝากไว้ตรงนี้หน่อย โอเคโอ้โหโตต้นหนึ่งแล้วไอ้สัตว์ ไอ้ยาเหนื่อยชะมัด เหนื่อยจริง ตรงนี้อยากจะเคลียร์ให้มันสวยจัง เดี๋ยวเหลือไอ้พวกนี้ ไปเลยไม่มายุ่งกับกูอะ เดี๋ยวตรงข้างในนี้เดี๋ยวเอาดินออกดีกว่าทุกคน เอาดินออกแล้วก็แก้เป็นอย่างอื่น แต่ข้างล่างเหมือนจะ เหมือนจะติดอะไรสักอย่างปะอ๋อ ลืมไปเราจะทำอีกชั้นหนึ่ง เราจะทำชั้นตรงนี้ด้วย ชั้นข้างล่างเนี่ย เราว่าจะเอาดินออกแล้วก็ทำชั้นนี้ด้วย ชั้นแบบข้างล่างเหมือนไว้เก็บของเนาะ part นี้น่าจะยาวพอสมควรแล้วปะ อุ๊ย นี่อะไร อ๋อ นึกว่าแร่ ไม่ เยอะชะมัด เจอกันใน part หน้าทุกคน part นี้กูไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยกูตัดไม้จนเหนื่อยแล้ว กูจะเป็นบ้านะ ไอ้บ้า What the fuck ไม้มันเยอะเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มมอนเตอร์ต่อใน part หน้านะ part นี้ไม่ไหวแล้วจ้า ไม่ โอ้โห ขึ้นมาถึงแม่งโตซะแล้ว เฮ้ย โอเค เจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เหนื่อยชะมัดเห็นต้นไม้แล้วท้อ กูไม่ขุดละ กูใช้เวลานานมากอะเผลอๆเกือบครึ่งชั่วโมงอะไม่ขั้นต่ำนะตีให้เลยยี่สิบนาที เผลอๆมันจะครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ เพราะว่าที่ขุดเราเป็นที่ขุดหินด้วย ก็ไม่ ไม่แปลกหรอก บ๊ายบายทุกคน เจอใน part หน้า